ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Op WEERAPOL และนี่ก็คือเกม Call of Duty Mobile นะครับผม วันนี้ก็เราจะไปโซโล่กันที่โหมดโดดร่มนะครับ ก็คือเป็น map Blackout นะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอ้า ยังไม่ได้เปลี่ยน skin เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็น skin ตัวไหนดี เอาตัวไหนดี ไอตัวม่วงเหรอ ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เท่ดี เอาเป็นตัวนี้นะฮะ ไปกันเลย ไปกัน ไปกันยัง As two thousand years later มีเวลาในการเตรียมตัวประมาณเกือบสองนาทีนะ อืม แล้วก็วิ่งโตเตแถวนี้แหละ มุมมองนี้ ปรับมุมมองได้ไหม เออ ได้อยู่ มุมมองนี้นี่รู้สึกมันจะมุมแคบไปหน่อย ใช่ไหม หรือปกติ เดี๋ยวลองดูปกติ เออ ก็โอเค อาชีพที่ใช้วันนี้เป็นอาชีพสเกลนะฮะ เป็นสเกล เป็นสเกล เออ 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 สเกลก็คือ ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันอยากเล่นด้วยบอกว่าวะเนี่ย เออ เออ อ้าว แกล้งเขาแล้วเราก็ตกลงมาเอง สเกลก็คือเป็น skin skill ที่เหมือนกับว่าสามารถมองเห็นตำแหน่งของศัตรูได้ อ่า เดี๋ยวใช้ให้ดู เดี๋ยวใช้ให้ดู แต่แต่อยู่ในน้ำใช้ไม่ได้ รอแป๊บ สมมุติว่าเราวิ่งวิ่งมาใช่ไหม ก็เร็วๆสิ อ่า สมมติเราวิ่งวิ่งมาใช่ไหม เราก็ยิงไป ปิ้ว
Exploration begins.
เราก็จะเห็นเห็นไหม เป็นจุดแดงในแมป นะ
Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start.
อ้าว อีตา คนนี้มันยังอยู่
Time for the mission. Get ready.
Get ready นะฮะ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ The Winner หรือไม่ skin ตัวนี้เท่ปะ มันเหมือนเสือจากัวอะไรบางอย่าง เสือจากัว โดดไปที่เกาะนูคาวไอแลนด์นะฮะ ลงไปฟาร์มของใต้ดิน ไปฟาร์มของใต้ดินกันจ้า นี่ไง ปากท่อ อันนี้ก็คือปากท่อนะฮะ เราจะลงตรงนี้ มาถึงก็รีบเก็บต่างๆ เกาะทอง อัพ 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 perk อะไรก็เก็บมาให้หมดนะฮะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ใช้ก็ตาม อืม มีการยิงกันข้างบนนะครับผม อ่า มีการยิงกันข้างบน
First blood.
ฆ่ากันตายแล้ว โอแมนวอลเหรอ น่าสนใจ อ้าว นี่ใช้ปืนกลหนักสองกระบอกเลยเหรอ มัน มันจะดึงกระสุนกันนะ ได้ sniper มาอันหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่ากระเป๋าจะเต็มแล้วนะเมื่อกี้ เห็นแวบๆ สักแป๊บเราจะขึ้นไปข้างบนละ ปี๊บ เก็บกระสุนนะฮะ เก็บกระสุน เก็บกระสุนระหว่างทาง แล้วก็ขึ้นไป Survival ข้างบนนะฮะ มีตีนด้วยข้างบน มีตีนรอเราอยู่ข้างบนนะฮะ ตอนนี้มันคงจะงงว่าผมอยู่ไหน ที่ไหนได้ ผมอยู่ เฮ้ย มันอาจจะวนเวียนอยู่แถวนี้
Chip terminal is almost ready.
มันวนเวียนอยู่แถวนี้นะฮะ นี่นี่มันวนเวียนอยู่แถวนี้ คาดว่าน่าจะอยู่ชั้นบนด้วยนะ ผมจะค่อยๆย่องไป มีสองตีนด้วย โอ เอ็ม จี ปล่อยมันสู้กันก่อน มันตาย แล้ว
The safe zone is collapsing.
ปล่อยมันสู้กันก่อน อ่า แล้วก็จังหวะนี้เราเข้าไปชาร์จ เรียบร้อยนะฮะ <coughs> เกือบตาย เกือบไม่รอด ทำไมโอแมนวอลมันลั่นไกลแบบนี้นะ ไม่ชินเลย เอาวันนี้มาใช้ดีกว่า เออ ดีอยู่ แต่กระสุนมันก็ดูแรงดีนะเมื่อกี้ เราจะมาดูกันว่าใครอยู่บนเกาะนี้กันบ้าง
Exploration begins.
ไม่มีจุดแดงขึ้นมาเลย อ่า กระเป๋าแปดช่อง ไม่มีจุดแดงขึ้นมาเลย ก็
Airdrop incoming.
หาปืนดีๆใช้ก่อน อ่ะ ไคโลหนึ่งสี่หนึ่งได้อยู่ กระบอกนี้ได้อยู่ ไคโลหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นยานไป up skill กัน แต่ว่ารู้สึกว่ากำลังมี AirDrop มาตกแถวแถว Construction Site นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะ จอดไม่เป็น นี่ ไปกัน Let's go
Airdrop.
ตอนนี้ก็ผมได้ปักหมุดที่ที่จะไปแล้วนะ มันตกตรงที่ผมจะไปพอดี โอ เอ็ม จี ทั้ง AirDrop ทั้ง Up Skill แต่ว่าจะมีใครไปจกก่อนเราหรือไม่ ยิงขีปนาวุธเล่นนะฮะ ประกาศศักดา โดดได้ โดดได้ฮะ นี่ up skill ตรงนี้ ตรวจดูก่อนนะว่ามีชาวบ้านชาวเมืองอะไรอยู่แถวนี้เปล่า ถ้าจะไม่มี ยานผมระเบิดอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ airdrop ตกตรงนี้พอดี เยี่ยม พอดีว่าจอดไม่เป็นครับ ก็เลยต้องสละยานโดดเอานะฮะ โหดไหม เสียดายอยู่นะ มีการได้ยินเสียงการยิงกันเกิดขึ้น
Airdrop incoming.
ยินเสียงนั่นไง มึงตายแน่ อือหือ ไปไหนกันแล้ว เรียบร้อย แม่ก็ยังสามารถทำเกาะทองผมลดได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามี เรามีเกาะทองให้เติมเยอะอยู่แล้ว เราก็เติมไว้ เลย
Airdrop has been delivered.
ไม่ต้องเสียดายนะฮะ เราหาใหม่ได้ เออ เดี๋ยวเราจะลองตรวจแถวนี้ดูสิ
Exploration begins.
อ่า เจอนะฮะ เจอตีนแถวนี้ นั่นไง แกไม่รอดแน่ ไม่ได้เอา perk อืม มันรอดไปแล้ว ทำไมถือปืนไม่นิ่งเลย ไอ้ ไอ้ แกจะมา reload อะไรตอนนี้ ฉันเกือบตุย ดีนะที่มันเป็น bot หรือเปล่าวะ ฉันเกือบตุย แล้วก็ไอ้นั่นก็ฆ่าสายตาฉันไปเลยทีเดียว
Players are eliminated.
อ่า ดีนะไม่ใช่พวกโปร ไม่งั้นผมตายแล้ว วิ่งมาโง่ๆเลยนะฮะเมื่อกี้ วิ่งมาแบบไม่เห็นหุ่งอะไรเลยนะฮะ จกตรงนี้นะครับผม
Airdrop in.
ไอ้ เอ็ม โฟร์ ลูกรัก ลูกรักของพ่อ เอ็ม โฟร์ ลูกรัก ก็เติมกอดทองก่อน กอดทองมันหายเมื่อกี้ ตอนนี้ผมอยู่ในวงหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ในวง นี่หว่า
Airdrop has been delivered.
แสดงว่าต้องวิ่งเข้าวงแล้วล่ะ แต่ถ้าเจอรถก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่เจอก็คงต้องตีนเปล่าไป เออ ระหว่างนี้ก็ตรวจไปด้วยว่า
Exploration begins.
มีใครอยู่แถวนี้หรือไม่ ไม่มีนะครับ ก็วิ่งเข้าวง ลืมเก็บดาบ วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้
เสียงเครื่องอันนี้มันจะเข้า
นั่นไง ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เข้าก็ไม่เป็นไร ก็มีคนวิ่งมาพอดี มาตกพอดี
ไม่เห็นในตู้ครับ
Airdrop incoming.
เอฟ พีอาร์ ว้าย ตีน มาใกล้ๆเลย จก
Airdrop has been delivered.
ยังไม่ได้เอาปืน เอ็ก พี อาร์ ห้าสิบ เลย ไหนวะ เอ็ก พี อาร์ ห้าสิบ มัวมายืนช้อปปิ้งอยู่นี่นะ เอาไม่ก็ฉันลืมแต่งปืนมาเหรอเนี่ย <coughs> หรือว่าอันนี้วะ เออ อันนี้วะ โชคดี โชคดี อ้าย ฉันทิ้งปืนกลไว้ทำไม ทำไมวันนี้เล่นสึ่งจัง เก็บมานะฮะ เก็บมาคืน ลาลา ลาลา ก็เลยติดเลยนะฮะ เพลงนี้ ยังไม่เคยฟังเพลงเต็มเลยอะ เพลงลิซ่า มันร้องลาละ ไม่มีรถให้ใช้เลยอะ บ้าบอมาก
Exploration begins.
ปิ้ง อันนี้ก็คือโยนบ้องหลามไปนะ เป็นบ้องหลามเวทมนต์ที่สามารถแบบว่า ใช้สายตาเวทในการสอดส่องศัตรูที่ย่างย่างกรายเข้ามาในเขตวงเวทอะไรอย่างเงี้ยนะ
Airdrop incoming.
<coughs> เพอเจอร์สุดๆ เพอเจอร์สุดๆนะตอนนี้ ยังไงรถ ไปเอารถตอนนี้ทันไหม
Airdrop.
เป็นรถจี๊ปนะฮะ รถจี๊ป ไป นี่ มีเบิ้ลเครื่องเลยเว้ย เราจะมาเอา เอ็ม โฟร์ แต่งนะฮะ โอ้ย เอ็ม โฟร์ แต่งจ้า มีการยิงกันเกิดขึ้นแต่ว่า โอ้ ขี่หนีก่อนดีกว่า ขี่ไปดูที่เกิด เหตุเลยดีกว่า
Watch out, K nine unit incoming.
เมื่อกี้เห็นคนแล้วมันปล่อยหมามาด้วยวะ โหดร้ายแท้ ไล่บี้มันดีว่า มันอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ
Watch out, K nine unit incoming. Chip terminal is almost ready.
Perfect นัดเดียวจอดวะ เป็นไปได้ยังไงวะ มีคนยิงเราวะ เฮ้ย มันใช้ sniper นี่วะอ๋อ หมากัดนี่วะบ้าเอ้ย <coughs> มันปล่อยหมามา ตัวคน
The safe zone is
นั่นไงตัวคน
Airdrop incoming.
จะไล่เหยียบแกไอ้หำเหนียว ไปไหนแล้ว อ่า แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่
Airdrop has been delivered.
คน คนบ้าบอ เติมเกาะครับ ฮะ มีคนสเกลเราเว้ย ใครวะ ยังเติมเกาะไม่เสร็จเลย <coughs> รู้สึกระคายเคือง เล็กน้อยถึงปานกลางของครับ จบ
อ้าวแล้วเจอมาแล้วเหรอ พี่นึกว่ายังไม่เข้ามา
เหรอ ขอบคุณสำหรับน้ำลิ้นจี่ที่แฟนเสิร์ฟให้นะฮะ ไม่ต้องอิจฉาผมหรอกนะฮะ ไอ้พวกไม่มีแฟนก็ไม่มีใครเสิร์ฟให้ทุยสมหน้า
ทัวร์ลง
ทัวร์ลงเกมนี้ <laughs> ทัวร์ลงคลิปนี้ซะเนาะ <coughs> อ้าว เงียบเลยเหรอ พี่ยังเห็นคนอยู่เลย ไปเอาเกาะทองมาใช้ด้วยเกาะทองหมด ยังไง เฮ้ย มีตีน
Down to the last five players.
ได้เกาะทองพอดี อืม มาจกนะฮะ มาจก เมื่อกี้เจอ perk ทองของสไนอยู่ตรงนี้ ก็นี่ เยี่ยม อัพเกาะก่อนนะครับ เป็นสิ่งแรกที่ควรทำ ตอนนี้มีผู้เล่นเหลืออยู่สามคนนะ ถ้ารวมผมด้วยก็เป็นสี่คน ก็เราจะขับรถเลาะหานะฮะ เพราะว่าเราเป็นผู้สาวขาเลาะ เกี่ยวไหมวะเนี่ย เรือเคยฟังไหมฮะ เออ นั่นไง จัดการมัน อีอ้าวเกือบตาย จริงๆมันควรจะตายคาต้นไม้ไปแล้วนะ พอดีว่า
Watch out.
เลี้ยว ผิดนะฮะ
K nine unit incoming. Airdrop incoming.
เลี้ยวผิด ไม่ใช่ดิ ขับชนไม่โดน ขับผิดองศาไปหน่อย อะไรก็ว่าไป หมาตายไปแล้วหนึ่ง
The safe zone is collapsing. Watch out. K nine unit incoming.
มึงออกมาจากต้นไม้นั่นคือมึงตาย กูพูดแค่นั้นแหละ แต่กูต้องไปจัดการไอ้ข้างหลังนี่ก่อน ไอ้ข้างหลังก็มา
Players left. Almost there.
โดนทั้งหน้าทั้งหลังเลย
Exploration begins. Watch out. K nine unit incoming.
ขับรถหนีดิปล่อยหมามาขนาดนี้ไอ้บ้าเอ้ย ดูว่าทักษะการเอาตัวรอดของใครจะ ได้เปรียบ โดนด้วยนะที่มันยิงมามั่วๆน่ะ
Watch out.
เกือบไม่รอดแล้ว
Incoming.
ถ้ามันใช้ sniper เล่นเรานี่ก็คือชิปหายเลยนะบอกเลย ว้าว มันแม่นมาก โอ เอ็ม จี ฉันขออนุญาตตบมือให้แก มันเอา นัดเดียวเข้าหัวเราเลย เรายิงมันไม่โดน คนนี้เก่งจริง คนนี้เก่งจริง เก่งจริง ขออนุญาต ชมชื่น โอเค ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเอา The Winner ให้ได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเฮียแกเก่งจริงๆนะฮะ กับเหลี่ยมปืนของแกฮะ เป็นการดวลสไนในการในในตอนจบนะครับ โอเค บ๊ายบาย พบกันใหม่